สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันกับสุขภาพดี ห้า นาทีกับหมอเซียมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจทางด้านสุขภาพมาฝากทุกคนเป็นประจำ และสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก รบกวนช่วยกันกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันใน episode ถัดๆไป และสำหรับใครที่ติดตามหมออยู่แล้ว อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับ อาหารฟอสฟอรัสเป็นยังไง ทำไมคนไข้เป็นไตเสื่อมหรือไตเรื้อรังจำเป็นต้องจำกัดอาหารฟอสฟอรัส เดี๋ยววันนี้หมอมีคำตอบมาให้นะครับสำหรับฟอสฟอรัสหรือที่เราเรียกกันว่าฟอสเฟตนี้เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่ช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย ซึ่งการมีระดับฟอสฟอรัสในร่างกายสูงหรือต่ำกว่าปกติก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ โดยปกติแล้วไตก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมสมดุลเกลือแร่ของร่างกาย ถ้าหากว่าเรามีฟอสฟอรัสในร่างกายสูง ร่างกายก็จะขับฟอสฟอรัสส่วนเกินนี้ออกไปทางไต แต่ถ้าหากว่าไตเริ่มเสื่อมก็จะทำให้การขับฟอสฟอรัสออกจากร่างกายทำได้น้อยกว่าปกติ เป็นเหตุให้ฟอสฟอรัสในเลือดสูงกว่าปกตินั่นเอง ปัญหาของฟอสฟอรัสในเลือดที่สูงขึ้น ก็จะทำให้แคลเซียมในเลือดต่ำลง จากนั้นก็จะมีการดึงแคลเซียมในกระดูกออกมา เพื่อไม่ให้แคลเซียมในเลือดต่ำเกินไป เป็นเหตุให้กระดูกเกิดการบางขึ้น นอกจากนั้นฟอสฟอรัสที่สูงในเลือดก็จะไปจับกับแคลเซียมที่สูงอยู่ในเลือด เกิดเป็นหินปูนไปเกาะตามอวัยวะต่างๆ อย่างเช่นตามข้อหลอดเลือดหรือลิ้นหัวใจ ทำให้เกิดเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดในอนาคตตามมาหลังจากเห็นโทษอย่างนี้แล้ว ดังนั้นในคนไข้ที่มีฟอสฟอรัสสูง โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคไตเสื่อมระยะ สี่ ระยะ ห้า ก็ควรจำเป็นที่จะต้องควบคุมอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูง อย่างเช่นนมเปรี้ยวโยเกิร์ตคุกกี้ขนมปังไอศครีม กาแฟผงถั่วต่างๆ น้ำเต้าหู้นมถั่วเหลือง เมล็ดธัญพืชต่างๆ ข้าวโพดรวมทั้งงานะครับ ซึ่งเมื่อฟอสฟอรัสในเลือดเราสูงแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องควบคุมอาหารดังกล่าวข้างต้น แต่ในบางคนถ้ามีฟอสฟอรัสในเลือดสูงเกิน ก็อาจจำเป็นที่จะต้องทำการรักษา ซึ่งการรักษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการให้ยา เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และยาที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาที่ช่วยในการจับฟอสฟอรัส ซึ่งก็มีอยู่สองแบบด้วยกัน อย่างที่หนึ่งนั้นก็คือยาในกลุ่มที่มีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบ แล้วก็อย่างที่สองก็คือยาในกลุ่มที่ไม่มีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบนะครับ ซึ่งการที่เราจะเลือกใช้ยาในกลุ่มไหน ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ โดยที่ดูระดับแคลเซียมในเลือด ว่าแคลเซียมในเลือดสูงหรือไม่ เพื่อจะได้เลือกว่าจะใช้ยาในกลุ่มที่มีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบ หรือยาในกลุ่มที่ไม่มีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบ แต่อย่างไรก็ตามยาจับฟอสฟอรัสทั้งสองกลุ่มนี้ก็จะมีหน้าที่ตามชื่อนะครับ นั่นก็คือช่วยในการจับฟอสฟอรัสในอาหารไม่ให้เกิดการดูดซึมเข้าไปสู่ร่างกาย หรือทำให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้น้อยที่สุด ดังนั้นการกินยาเพื่อลดการดูดซึมฟอสฟอรัสนี้จำเป็นที่จะต้องกินพร้อมกับอาหาร ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะแนะนำให้เคี้ยวยาพร้อมกับอาหารคำแรกจะทำให้ได้ประสิทธิภาพยาที่ดีที่สุดแต่ในบางคนหากลืมกินยาพร้อมอาหารหมอก็อยากจะแนะนำให้กินยาทันทีที่นึกได้แต่ไม่ควรเกินสามสิบนาทีหลังมื้ออาหารเพราะถ้าหากว่าเราจะกินยาเพื่อลดการดูดซึมฟอสฟอรัสจากอาหารแต่เรากินห่างจากมื้ออาหารเป็นเวลานานฟอสฟอรัสในอาหารก็มักจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายไปแล้วการกินยาเพื่อลดการดูดซึมฟอสฟอรัสในอาหารก็จะมีประโยชน์น้อยลงอย่างมากในทางกลับกันถ้าหากว่าเราควบคุมอาหารพร้อมกับการกินยาลดการดูดซึมฟอสฟอรัสในปริมาณที่มากเกินไปก็อาจจะทำให้ฟอสฟอรัสในร่างกายต่ำกว่าปกติได้ซึ่งอาการฟอสฟอรัสในเลือดต่ำส่วนใหญ่มักจะไม่เฉพาะเจาะจงซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องเจาะเลือดดูเพื่อดูว่าระดับฟอสฟอรัสในเลือดเราอยู่ระดับเท่าไหร่และมีระดับต่ำหรือไม่แต่ถ้าหากว่าระดับฟอสฟอรัสในเลือดเราต่ำอย่างรุนแรงก็จะทำให้เกิดอาการต่างๆเหล่านี้ได้อย่างเช่นมีอาการอ่อนเพลียปวดกระดูกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อในบางครั้งมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงรวมถึงกล้ามเนื้อการหายใจซึ่งอาจจะทำให้หายใจลำบากจนถึงขั้นการหายใจล้มเหลวได้เลยทีเดียวดังนั้นจะเห็นได้ว่าในคนไข้ที่ไตเสื่อมหรือไตเรื้อรังก็จำเป็นที่จะต้องมีการควบคุมอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงและในบางคนก็อาจจะได้รับยาเพื่อจับฟอสฟอรัสในอาหารร่วมด้วยแต่อย่างไรก็ตามผู้ป่วยในกลุ่มนี้ก็ควรจะอยู่ในความควบคุมของแพทย์ไม่ควรที่จะซื้อยากินเองรวมถึงยาจับฟอสฟอรัสในอาหารเพื่อจะได้เจาะเลือดเพื่อดูระดับเกลือแร่รวมถึงฟอสฟอรัสเป็นระยะจะได้ทำการปรับเปลี่ยนการควบคุมอาหารและยาได้อย่างเหมาะสมเพื่อสุขภาวะที่ดีในอนาคตนะครับและก็เช่นเคยสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพอื่นใดสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างใต้นี้นะครับและสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันใน อี พี ถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ